สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ใน map เดี๋ยวให้คุณมันนี่บอกนะครับ แล้วก็ฝากติดตามช่อง Red Game TH ด้วยนะ แล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เรามาอยู่ใน map อ่ะพูด
ฮะอ้าวโอเค ซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Roblox นั่นเอง ซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่กับ map Project Star เย้ หลับไหล ซึ่ง Project Star มันก็เพิ่งเปิดวันนี้สดๆใหม่ๆเลย แล้วก็คนก็เข้ามาจำนวนมาก ก็มีหลายคนนะที่เข้ามาแล้วก็เล่นไม่เป็น
นี่
แน่นอนว่าต้องเล่นไม่เป็นอยู่แล้ว
แมงหวีไล่จักรจี้คน
แล้วก็ Project Star มันเปิดใหม่ก็ค่อนข้างที่จะเล่นยากหลายคนก็ค่อนข้างที่จะบ่นเยอะหน่อยว่ามันไม่น่าเล่นอะไรอย่างนั้น
โอ้ย
แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็สนุกนั่นแหละ
เฮ้ยไอ้กอดี้ เฮ้ยกอดี้โหหมันไส้มึงว่ะไอ้ใส่เดี๋ยวกูว่ากูเอานี่ตกไป
โอเคนะพอทุกคนเข้ามานะมันก็จะขึ้นให้กด new game แล้วก็กด new game ไปเลย แล้วจากนั้นมันก็จะสอนสิ่งต่างๆ ให้กับผู้เล่นเริ่มต้นนะ จากนั้นมันก็จะกลับมาหน้า play ครั้งเรากด play ไปเลย เสร็จแล้วมันก็จะมาเกิดที่ตรงนี้เลยมูลนิธิ Speed Dragon ไม่ มันไม่ได้อ่านว่ามูลนิธิ Speed Dragon มันอ่านว่า Speed Wagon โอเคส่วน quest ที่ แนะนำว่าจะให้ทำอันแรกก็คือ quest อันนี้นั่นเอง ซึ่งเป็น quest ที่เราจะต้องไปฆ่าตัวในนั้นนั่นแหละ ก็แล้วแต่คนนะว่าจะฆ่าได้หรือเปล่า พอทำ quest เสร็จปุ๊บแล้วก็มันก็จะกลับมาเซิร์ฟเดิม แล้วเราก็มา เสร็จ quest กับตัวนี้อีก นั่นแหละ แค่นี้เราก็จะได้เวลแล้วก็ arrow เรียบร้อย
มีอยู่สามแบบ
ใช่
มันก็แทงในสแตนเหมือนกันนะ
แล้วเราก็มี arrow อยู่ 3 แบบด้วยกันนะเกมนี้ จะมี Stand Arrow แล้วก็เรียกอะไรวะเนี่ย
แอร์ลัคกี้
Gaming Stand Arrow
ทำไมกูเห็น
แล้วก็
เฮ้ย เปอร์แสง
เอาเรียกง่ายๆแล้วกัน
เฮ้ยเซมวันนี้ดิเซมวันนี้ดิ
Stand Arrow Lucky Arrow Unlucky Arrow
ไม่เห็นมันกูปะ
พอเข้ามาปุ๊บมันแล้วก็จะมีถามอีกว่า quest ไหนรับได้ quest ไหนรับไม่ได้ quest ที่รับได้มันก็จะมีขึ้นเครื่องหมายตกใจอยู่ข้างบนไม่ว่าจะเป็นสีเขียว สีส้ม สีขาว สีอะไรต่างๆ นานา ก็จะมีประมาณตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนู้น ตรงนู้น นู่นนู่นนี่นู่นนู่นนั่นนู่นเต็มไปหมด ก็ใน quest แต่ละ quest มันก็จะเป็นทำแตกต่างกันไป ซึ่งจะไม่สอนเพราะขี้เกียจ
วันนี้ถ้าสอนทั้งนี้คลิปกว่าจะจบ
มานี่
<laughs> เออ ใช่ใช่กว่าจะสอนมันยาวไป
1 ชั่วโมง
ช่างแม่งเถอะ
โอเค ต่อมาก็สำหรับใครที่บอกว่าได้ Stand Arrow อย่างเดียวมันไม่หนำใจจะหายังไงได้อีก ก็ให้คุณเดินมาตรงนี้เลย
เฮ้ยขาด
เสร็จแล้ว
นี่ดอกอยู่นี่
มันจะเป็นเมืองนั่นเอง มันก็จะ drop ตามเมืองนั่นแหละ มันจะคล้ายๆเศษขยะที่ถูกทิ้ง drop ไปตาม map
เอาง่ายๆนะ แต่ arrow เกมนี้หาง่ายกว่าโลกาอีกอะ
ใช่ ไปโลกเกลือนเลยเนี่ย
โลกาไม่
โลกาแทบไม่ได้เลย ไม่รู้ตรงไหนไม่รู้
อันไหนอ่ะ
อ๋อนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วนี่นะเวลา drop มันก็จะเป็นของแบบนี้เลยไม่นะปังเอ๊ะนี่ไม่
นี่มานี่อร่อยมากนะ
ตายซะเถอะแก
อ๋อลืม
เร็ว
ไปว่าปัง
มันนี่ให้โชคหน่อยให้โชคหน่อยให้โชคหน่อยอยากนอนหลับฝันดี
ได้เลย นอนหลับฝันด
เฮ้ยี ของดีแน่นอน หลับไม่ตื่น
ฝันดีฝัน
โอ้ฝันดี
แห่
แค่เป็นโกโก้
เออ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 
ก็อย่างที่บอกไปว่ามัน drop ตามพื้นแล้ววิธีกดวิธีแบบ
แม่แจแล้วแจแล้ว
กดแบบ เก็บนั่นแหละก็คือกดในคอมจะกดตัวที่ว่า ALT อ่านว่าอะไรไม่รู้ช่างมัน
อาทิเนี่ย
ส่วนในมือถือก็จะเป็นปุ่มออกมาให้กดเลยทีเดียว ก็ easy นะจุดนี้ ซึ่งของที่จะ drop ตามพื้นก็จะมี Vampire Mask arrow ต่างๆ3อย่างแล้วก็ โลกา ซึ่งไม่รู้ว่ามันมีอะไรอีกหรือเปล่านะแต่ว่าที่เราเจอมันมีแค่นี้
ขาววาโม
อุ้ยเขาเอามูมีด้วยเหรอเนี่ย
ใช่เหรอ
มีขาววาโมมีขาววาโมแล้วก็มีนั่นน่ะเอจามะล่ะ
ใช่ เดจามาอ่ะไม่เคยเห็นเลยเดจา
เอ้ยมีเอจามาร์กด้วยเหรอเอจามาร์ก drop ง่ายขนาดนั้นเลย
มีแบบนี้มีอัลติเมทไลฟ์ฟอร์ม
โว้วโว้วโว้ว
ก็ที่กูบอกไง แล้วมึงก็ที่มึงบอกว่าไอ้เต้นนี่เก่งนะ
นั่นไงมันนี่แอโร่อะดูดีอยู่เนี่ย
นี่แล้วก็กดไปเลย
นั่นน่ะ กดอัลติเมท
แล้วก็สำหรับใครที่เจอของ drop นะให้รีบเก็บเลยไม่งั้นมันจะมีตัวบางตัวมาแย่งเราไปนะ
มีโปรแบบ
อ๋อต้องไปเป็นพี
เอ้ยมันเนี่ยทำไมมึงไม่บอกว่ากดไลค์ครบ100ไลค์แล้วก็บอกมา
ต่อมานี่
ไม่
ต่อเลยมันนี่พูดต่อเลย
เอา เราทำด้วยความจริงใจไม่ได้ทำเพื่อยอดไลค์
ผู้เล่นใหม่ล้วนๆผู้เล่นใหม่ล้วนๆ
บางหนึ่งก็สดชื่น
โว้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 
พักยาไปหาครับ
ไม่เป็นไรหรอกมันอาจจะเป็น unlucky ก็ได้ โอเคสำหรับคนที่จะหาง่ายๆเลยก็หาตรงกลางให้เจอก่อนนะ แล้วก็จากนั้น คุณก็จะเห็นรถสีเหลืองๆนี้ให้หันไปทางขวา ก็หันมาซอยนี้เลยแล้วก็เดินตรงยาวไปเลยจะเป็นที่เก็บ stand นั่นเองก็ตรงไปเลย
หาไม่เจอ องค์ทิ้งให้เฮา
เห็น
องค์ทิ้งให้เฮา
ส่วนที่เก็บ stand ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆบ้านแบบนี้แล้วก็มี
เดินหามานานแล้วไม่เจอสักทีที่เก็บสเตน
arrow เป็นสัญลักษณ์ arrow ข้างบน ก็กด E เข้าไปเลย
องค์ทิ้งให้เฮา
ก็กดกับตัวไอ้นี่เลยนะ Speed Dragon ก็กดปุ๊บ แล้วเราก็สามารถเก็บ stand ได้สามารถเก็บได้ตอนนี้มี3เก็บได้3ตัว ก็ นี่ กด transfer stand แล้วก็จะเปลี่ยน stand ทันที ปุ๊บนี่เรียบร้อยตอนนี้เราก็เปลี่ยน stand แล้วนะ
เอ้าอยู่ไหนวะเนี่ย
ซึ่งทุกครั้งที่เราเปลี่ยน stand skill point มันก็จะถูกรีด้วย อ๋อ
ร้านนี้คือ
ไม่ได้ bug แต่มันหลุดมีเอง
ไม่เจอ บักบักบักอะไร
มาเองมานี่
ว่ามึงเฟี้ยวมากเหรอฮะ
ซึ่งก็จะมีถามมาอีกว่า point หาจากไหน ซึ่ง skill point ที่ขึ้นข้างบน มันก็จะหาจากการอัพเวล
จากการไหน
ไอ้หยุด
อัพ1เวลจะขึ้น2
เล่น
point นั่นเอง ก็ประมาณนี้แหละ ไม่มีอะไรจะสอนละ
เอ้ยถ้าเล่นเป็น Tower of Hell แม่งเอ้ยไม่ใช่ Tower of Gay อ่ะแม่งก็หุ่นกันนะเว้ย
Tower of Hell
โอ้โห มันคลิกได้อย่างเดียวอ่ะ มันแบบมันต้องเล่นแบบใจเย็นมากอ่ะ Tower of Gay อ่ะ
คลิกคลิกคลิกอย่างเดียวรู้แค่เนี้ย
มันต้องใจเย็นอ่ะ
บอกเลยนะ สมมติได้ Tower of Gay อะไปเอา stand เก็ตช็อปมาดีกว่าคลิกไม่ได้แต่มี skill อะแล้วแรงกว่าด้วย
โอเค ต่อมาเราจะมาแนะนำ stand ที่ใช้ฟาร์มกับ PVP กันดีกว่า
ตายแบบหนวดขาวไงเข้าตายแบบหนวดขาว
ก็ stand เอาไว้ฟาร์มก่อนแล้วกัน ถ้าเอาไว้ฟาร์มแบบเอาไว้หลบ
ตายขาวเลย
skill ต่างๆได้อะไรแบบนั้นก็จะแนะนำเป็นครีม เพราะว่าสามารถใช้ท่า C หลบ skill ได้ ส่วนการโจมตีของท่า C ก็ไม่ต้องหวังเลย มันไม่โดน ไม่แบบโอกาสโดนน้อยมาก
ต้องแม่นจริงๆอ่ะถึงจะโดนใช่ไหมมันนี่
คือแบบต้องชิดกำแพงเลยอะหรือไม่ศัตรูต้องอยู่นิ่งๆเลยถึงจะโดน
หมายถึง AFK เลยใช่ไหม
โอ้ เดี๋ยวช่วยด้วยกูอยู่ที่ไหนไม่รู้กูอยู่ตรงรถที่
ต่อมาก็คือจะเป็น stand ที่ไว้ใช้ PVP จะแนะนำอยู่ประมาณ3ตัว ก็ ตัวแรกเลย ก็จะเป็นตัวที่ใช้อยู่นี่เลย มันชื่ออะไรนะ Death 13 ตัวนี้ก็จะเป็น stand ที่แนะนำเลยอะแบบใช้ดีมาก ถ้าใช้เป็นนะถ้าใช้เป็น
ใช้ดีแล้วโดยเฉพาะ skill หลับเนี่ย
ถ้าใช้เป็น
ถ้าใช้ไม่เป็นก็นะ
โดยเฉพาะ skill หลับไม่ต่างอะไรจากอยู่เวลาเลย
ใช่ใช่ แต่ว่าวงมันเล็กกว่าหยุดเวลาแค่นั้นแหละ
เวลากัน
ทุกคน ซาวาลูโด แปะบอกแปะ
ดีไม่ได้หรอกเพราะเขาคือเลควียม
อี โอเค ตัวแรกก็จะเป็นตัวเดเทอร์ทีนี่เลยนะ ต่อมาก็จะเป็นตัวนี้เลย Silver Chariot ที่เซมใช้ ก็ อันนี้จะเป็นแนะนำ stand ที่ใช้ในช่วงแรกนะ ส่วนช่วงหลังจะต่างกัน เพราะว่าช่วงหลังมันจะเป็นแล้วแต่คนใช้ มันก็โหดทุกตัวแหละ
ฝีมือล้วนๆ
ช่วงแรกก็จะเป็นพวกที่หาง่ายๆ ก็จะเป็นเดเทอร์ทีน Silver Chariot แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นอนุบิส ซึ่งหาไม่ยากมาก
หาไม่ยากมาก
นี่
กูไปตาย
หาไม่ยากมากแต่ถ้าคนดวงไม่ดีก็อาจจะไม่ได้
แนะนำว่าให้ใช้ arrow ธรรมดาดีกว่า
มันก็จะได้แต่ Tower
อย่าไปใช้เลย lucky arrow กับ unlucky เย่เย่เย่
จะใช้อารมณ์ธรรมดา
เอาเกมมันเล่นเอาจริงมันก็เล่นโหดนะแต่ว่ามันไม่ใช่ skill คลิกอะถ้ามี skill เพิ่มกว่านั้นมันก็เท่มากเลย
แบบ skill แบบไปแบบปล่อยไปไกลๆได้บังคับได้บังคับตัวมันได้
ก็ ในอนาคตอาจจะมีก็ได้ไอ้นี่เกมมันเพิ่งมาจะรีบไปตายกันหรือไง
ใช่ใช่เกมมันเพิ่งมามันอาจจะมี bug มีอะไรอยู่บ้างเกมอาจจะจืดชืดไปหน่อยแต่ในอนาคตน่าจะดีขึ้น
ไอ้นี่อยู่เขาอาจจะยังคิดไม่ออกเงี้ยเออก็
ก็เหมือน
นี่
AUT ไงเหี้ยตอนแรกมีบั๊กโคตรเยอะเลย
สไปเดอร์แมน
ตอนนี้ก็ยังมีเยอะอยู่
มันนี่ ไปล็อกของกำแพงทำไมจะไปหาไททันหรือไง
ใช่ <laughs> สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน
พูดมันค่ากันดูก็สะใจ
พวกเขาไม่เปลี่ยน stand ก่อนจะ re stand แล้ว
โอเคต่อมาได้เวลาปฏิบัติจริงแล้วล่ะในการ PVP
มันนี่ไปดิพวกเขาไม่ไปแน่นอน
โอเคส่วนวิธีมา PVP โหมดก็คือเราต้องมาหน้าเกมก่อนแล้วก็ลงจากข้างล่าง P มาเป็น Arena Mode กดปุ๊บไปเลยมันก็จะ warp ไป map อื่น
Tower of Gale เอ้ยไม่ใช่ Tower of Gale กูชอบนะ แต่เราให้เขามี skill ใหม่มั้ง
ฮะ
มี skill ถ้ามี skill ใหม่กูจะเอามาเล่นอยู่
เป็นเหี้ยอะไรกับ Tower of Hell มาไม่ได้กูถามจริง
เออ
โอเคพอเราเข้ามาแล้วนะมันก็จะพาเข้ามาในล็อบบี้แบบนี้เลยนะ
ก็เด็ก
มันก็จะมีทั้งหมด7โหมดด้วยกันจะมี 1v1 2v2 3v3 4v4 แล้วก็ 5v5 แล้วก็จะมีอีก 2โหมดที่จะเป็นโหมดพิเศษก็คือ
เฮ้ย
Free for All แล้วก็ Gang Battle ซึ่ง Gang Battle เราจะสามารถเข้าได้ต่อเมื่อมีแก๊งเราเข้ามาแต่ไม่มีใครเข้ามา
เข้า
ก็ไอ้ปังเชิญนี้เข้าแก๊งสิไอ้ปังเป็นหัวแก๊งอยู่ตอนนี้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยทดลองเดี๋ยวค่อยทดลอง มาเดี๋ยวคราวนี้เราจะมา 1v1 กันดีกว่านะก็กดเข้าไปเลยแล้วอุ้ยจับคู่เร็วแฮะ
เข้าแล้วแม่งก็ออกกัน ไม่ใช่อนุบิสอีกแล้วเหรออนุบิสสองตัว
ถ้าจับคู่ได้เลขมันจะนับ
จะแนะนำให้เราอะ
10 ถึง1 1ถึง10ก็ได้
นี้ได้
บังแม่งตึงว่ะ
เราเข้าใจ
โอเคพอเราเข้ามาในล็อบบี้แล้วนะมันก็จะเข้ามาใน arena lobby แบบนี้นะเราก็ไม่สามารถโจมตีเขาได้นะเราก็ต้องรอเวลาหลังจากนั้นเกมมันก็จะ
เออครับ
มันมีของที่กูได้ตอนเช้าอ่ะได้เมื่อกี้นี้ด้วย
เริ่ม โอ้ แหลก
มันเข้าทีมไงเนี่ยมันนี่
แต่พอหลังนั้นก็คือเลิกกันเพราะว่า
มึงต้องไอ้ปังเชิญมึงอ่ะ
จากนั้นก็มีแฟนเป็นทอมก็มาหาเขาใหม่
นี่มึงรู้อะไรไหม
ชื่อเขาชื่อแฟนที่เป็นทอมเนี่ยให้เขาเหมือน
บาดแผลที่กลางหลังมันเป็นความอับอายของมัน
โว้วเจอพวกเดียวกัน
เยี่ยมมาก
มีอะไร เขาบอกว่าเขาอะ
แล้วก็ คอขาด
เราได้นะ
เฮ้ยทุกคนผมเจอพวกเดียวกัน
เขาก็
<laughs> เห็นไหมบอกแล้วว่าในโหมด PVP อ่ะคนจะใช้ตัวนี้เยอะมากเพราะมันโหด
มาทำของใส่หน้าเธอนะ
บาดแผลที่กลางหลัง
แต่ในอนาคตโอกาสโดน nerf สูงมากเลยตัวเนี้ย
ใช่ใช่
น่าจะสตันได้แค่แป๊บเดียวไงหรือไม่ก็โดนบัฟไปเหี้ยจับคอโลกความฝันไปเลย
มาอันนี้เราต้องไอ้นี่แหละว่าเอ้ย พอตกใจเลยอันนี้เราต้องเน้นว่า อยู่ที่ฝีมือแล้วถ้า stand เหมือนกันเนี่ย
ล้วนๆครับความสามารถไม่เกี่ยว
ใครกันแน่นะที่จะได้อะ ให้คิดใหม่อีกทีนะเพื่อน แกประเมินพลังข้าต่ำไป
บาดแผลที่กลางหลังเป็นความอับอาย
ท่านประเมินพลังของข้าต่ำไป
เจ้าประเมินพลังข้าต่ำไป
กูลงดันมันมีลงดันด้วยวะลงดัน
มันมีลงดันไงจะลงดันไหนอ่ะ ดันแสงไหมเดี๋ยวกูพาลง
Stop
ไม่รู้จัก
stop ทำไมเพื่อน
เนี่ยแนะนำให้เราอะไปดูดวง
จะ stop ทำไมเพื่อน
ช่วยเราเรื่อง
มอนเอ็กอยู่ไหนอ่ะ
ไป
การที่คนขอสต็อปเป็นความอับอายของนักสู้
กูลงดันไปแล้ว เข้าดันไปแล้ว
ทำไมมันมีคนได้หรือวิทบ่อยแต่ว่าแค่ในตัวที่กูอยาก
มา
Stop stop อะไร อะไรกับวันนี้
อย่าไปฟังมันนี่พวกนี้มันจะถ่วงเวลาเว้ยแล้วมันจะหาโอกาสดีๆเพื่อฆ่า
โปรพี่
กู perfect block ว่ะ perfect block ครั้งแรกว่ะ
โปรใช่ไหมโปร
perfect block มึงก็ต้องเอาบล็อกขึ้นมาก่อนที่มันจะตีประมาณไม่กี่วิหรอกแต่มันก็นั่นแหละ
โปรไหมโปรไหม
มันไม่ perfect block อะกูเอาบล็อกขึ้นมามันตีปุ๊บแม่งก็ perfect เฉยเลย
คนที่คุยรหัสกับเขามาดิ เพราะว่าเขาว่ามันน่าจะ
The World
แม่ง ให้กูมาหาประกาศไอ้สัตว์กูเห็นให้กูมาหาของ
ขอเก็บวิญญาณแกไปแล้วนะ
ไออินลองทักมันกลับไปดิจะถามมันนะ รหัสประเด็นคือเอ้าอินถามจริงแล้วถ้าคนแฮกรหัสกูไปแล้วชื่อแล้วเพื่อนมันมาจากไหนหมดอ่ะ
ได้มาจากไหนหมด
แล้วเพื่อนมันเอารหัสกูมั่วๆแล้วถูกมันเอาไปขายสัส
ได้ อย่าเปลี่ยนรหัสเยอะเขาบอกว่าอย่าเปลี่ยนรหัสเยอะมันจะทำให้ รหัสล็อกอะ
โอเคมาเรามาหนึ่งหนึ่งอีกสักตาแล้วกันเมื่อกี้เจอแต่อะไรไม่รู้โอ้
ละ ถามจริงอิดกูถามหน่อยรหัสล็อกแล้วใครเปลี่ยนเสื้อกู ใครเปลี่ยนชื่อตัวละครกูใครเปลี่ยนชื่อตัวละครกู
ฮะ เอาแล้วโดนเปลี่ยนเสื้อค่ะห้วย
ก็บอกแล้วไอ้เหี้ยรหัสโดนแฮก กูก็เลยจะเอารหัสกูคืนไง
เก็บ น่าคืนเจอกันดี
โอเคมาหวังว่าตานี้จะไม่เจอคนแบบเมื่อกี้นะ
ก็ ถ้ามันไม่ยอมให้ก็ไปคุยกันที่สน.เลย
กูบอกแล้วไอ้พวกนี้มันจะต้องมี fighting style เว้ยไม่งั้นมันไม่ลงหรอกบางคนมันอัพแม่งแต่
ก็มาดิครับ
fighting style นะยังอยู่ใช่ไหม แต่ไม่ไก่ไอ้อะ
เฮ้อ
กูเจอเรื่องบ่อยแล้วตอนกด AV อ่ะ
แกกำลังท้าทายอำนาจมืดอยู่นะเพื่อน แทนที่แกจะเดินหนีไปกับเดินเข้ามาฆ่าผู้นี้เลยอย่างงั้นเหรอ
ไม่คือกูอ่ะกดไปเจอ กดไป
ซาวาลูโด
เจอ
เฮ้ยเฮ้ยแวมไพร์ไม่หลับ
คนใช้บากู
อิด อิด อิดลองอิดลองเฮ้ยสิว่าชาลอตสิ
ไม่หลับเลยแวมไพร์
บ้านะ
สี
อุ้ยอุ้ย
มัมมี่แม่งน่ารำคาญว่ะอ๋อนี่ไงข้างล่าง
จงหลับไปซะ
โคตรขยะเอ้ยไม่ก็เออบอกให้เก่งอ่ะเออ
พลังของข้าต่ำไป
ปกติปังคุงเป็นคนปังคุงอยู่แล้ว
อ้าวเฮ้ย มันปิงจนมันหลุดไปแล้ว
What the fuck?
ไม่เจอการต่อสู้แบบดีๆสักตาเลยเจอแต่อะไรไม่รู้
โอ้โหกูตาย
บอกอิดก็อิดกูบอกไปอยู่ว่าอิดมันบอกอิดอยากเจอ
อะไรนะอิดตายเหรอ
อ่ะก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe มันก็คือติดตามมาแหละแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะสวัสดีครับ
เออ
บายบาย
<laughs> บายบาย บายบาย
ชื่อชิงเต่า
ว่าชื่อชิงเต่า
เราสาวผ้ามาดู
<laughs> ใช่
บอกว่า